เดี๋ยวมาดูข้อนี้นะครับ ข้อเนี้ยข้อ 4-30 เนี่ย เพื่อนพอดีเพื่อนเราถามมานะว่ามันทำยังไง เวลาคิดยังไง เราก็อ่านโจทย์กันเขาบอกว่า well insulate rigid tank เป็นถังหุ้มฉนวนบรรจุ 5 กิโลกรัม of sat liquid vapor mixture เป็น mixture มีความดัน 100 กิโลปาสคาล initial 3 quarter of the mass in liquid phase 3ส่วน4ของมวลอยู่ใน liquid phase แล้วก็ electric resistor place the tank มีแหล่งจ่ายเท่ากับ 110 โวลต์ กระแสเท่ากับ 8 แอมป์ แล้วเขาบอกว่า switch is turn on ถ้าเปิด is turn on เปิดแล้วเนี่ย determine how long เวลานานเท่าไหร่ it will take to vaporize เนี่ยคำว่า vaporize เนี่ย ถ้าเป็นคำว่า vaporize นะ vaporize เคยสอนไปแล้วในห้องคืออะไรระเหยกลายเป็นไอทั้งหมดถูกไหมงั้น state ที่ 2 คือ sat vapor นั่นเอง อ่ะคราวนี้เราก็มาคำนวณกันงั้น state ที่ 1 เนี่ยเป็นถัง state ที่ 2 ก็คือถังใบเดิม state ที่ 1 เขาบอกว่าให้ P เท่ากับเท่าไหร่ P เท่ากับ 100 กิโลปาสคาลแล้วก็ x เขาบอกว่า3ส่วน4 in liquid phase ก็คืออะไร3ส่วน4ของมวลทั้งหมดเนี่ย คือ ml นั่นเอง in liquid เพราะฉะนั้น1ส่วน4ของ m ทั้งหมดก็จะกลายเป็นละ m ของ vapor นั่นเอง ซึ่งค่า x ก็คือมวลของ vapor คือ1ส่วน4หรือว่า 0.25 นั่นเองนะให้อะไรมาอีก ให้มวลมาเท่ากับ 5 กิโล state ที่ 2 P ไม่เท่าเดิมนะ rigid tank เนี่ย ตัวที่คงที่คือปริมาตรครับเอาไปดิแล้วเราก็มาดูว่าเขายัด resistance heater เข้าไปด้วย V เท่ากับเท่าไหร่110 I เท่ากับ 8 ไฟบ้านเขาใช้ 110 โวลต์บ้านเราใช้ 220 เขาบอกว่านานเท่าไหร่ถึงจะเป็น vaporize คำว่า vaporize มันคือ state sat vapor นะจำไว้เลยเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่านานเท่าไหร่เวลามีการเปลี่ยนแปลง2 state insulate ด้วย insulate rigid tank งั้น insulate คืออะไรหุ้มฉนวนปะ คิดอะไรไม่ออกตั้ง first law ก่อน E in ลบ E out เท่ากับ delta E system Q in บวก W in ลบ Q out บวก W out เท่ากับ delta U บวก delta PV บวก delta KE ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง insulate ไม่มี Q ถูกไหม insulate หุ้มฉนวน ฉนวนเนี่ย Q in Q out เป็นศูนย์เลย W in มีขดลวดตัดไม่ได้ W out เป็น rigid tank เป็นศูนย์ปะเพราะฉะนั้นเหลือแค่นี้ W in เท่ากับ delta U ซึ่ง W in ก็เท่ากับอะไร M U 2ลบ U 1นั่นเอง W in ตัวนี้คือ W ของขดลวดงั้น W ขดลวดคือ W elect สูตรคืออะไร VI delta T ส่วนด้วย 1,000ปะโจทย์อยากได้อะไร how long เวลา delta T V รู้ยัง รู้แล้ว 110 โวลต์ I อ่ะ 8 แอมป์ M มวล 5 กิโล เหลือ U 1กับอะไร U 2ก็มาเปิดตาราง state ที่ 1โอ้ state ที่ 1 P 1เท่ากับ 100 x เท่ากับ 0.25 เป็นอะไร mixture ปะงั้นเป็น mixture ก็ไปเข้าสูตรอะไร เปิดหา U ต้องเปิดหา V ด้วยเพราะว่าเราต้องจับ V เท่ากันนะV เล็ก 1 เท่ากับ VF บวก XV FG นั่นเองที่ 100 กิโลปาสคาลอ่ะจำได้แล้วเนี่ย 0.001043 บวก x 1ส่วน4หรือ 0.25 VFG จำไม่ได้ต้องไปเปิดตาราง VFG เปิดตารางอันนี้ มาดู ฮัลโหล แป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียวขออัดวิดีโอแป๊บหนึ่ง งานด่วน อยู่ PNT ค่ะ จริงๆ พรุ่งนี้มีเรียนแหละ แต่ก็ไปแหละ ไม่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป กา อ่ะต่อ งั้นเห็นหน้าที่ 100 กิโลปาสคาล VFG เป็น VG เป็นเท่าไหร่ 1.6941 1.6941 ลบ 0.001043 ก็จะได้ V 1 เท่ากับ 1.6941 ลบ 0.001043 คูณ 0.25 ได้ 0.4243 ต่อไปหา U U 1ก็ต้องเป็น UF บวก X UFG ที่ 100 กิโลปาสคาล UF ได้เท่าไหร่อ่ะไปดู UF 417.40 ใช่ไหม กับอะไร 20 UFG เป็นอะไร 2088.2 417.40 x 0.25 UFG เป็น 2088 จุดเท่าไหร่นะ จุด2ก็จะได้ U 1เท่ากับ 939.45 ได้ U 1เรียบร้อยต่อไปหา U 2ซึ่ง state ที่ 2 เนี่ย เรารู้แค่ว่าเป็น sat vapor มันไม่พอ แต่เรารู้ว่า V เล็ก 2 กับ V เล็ก 1 เนี่ยมันเท่ากัน เพราะมันปริมาตรคงที่ จริงๆแล้วเนี่ย V เล็ก 2 กับ V เล็ก 1 มันไม่เท่ากันนะ มัน V ใหญ่เท่ากัน แต่ V ใหญ่มันคือ m คูณกับอะไร V เล็ก V 2ก็ m 2คูณกับ V เล็ก 2 แล้ว m 1 m 2เท่ากันไหมเท่ากัน มันเลยทำให้ V เล็ก 2 กับ V เล็ก 1 เท่ากันนั่นเองนะ เรารู้ว่าเป็น sat vapor เพราะฉะนั้นวิธีทำเนี่ย ถ้าเป็น sat vapor ดูจากกราฟเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ ถูกไหม ซึ่งตำแหน่งนี้มันคือ V อะไร VG เราก็ไปเปิดตารางว่า V 0.4243 ตรงเนี้ย เทียบกับ VG มันคือ VG นั่นเอง เพราะมันคือ state sat vapor ใช่ป่ะ เราต้องการอะไร U ป่ะ งั้นเราก็ไป interpolate ระหว่าง VG กับ UG นั่นเอง U ก็ต้องเป็น UG เหมือนกัน ไปดูซิว่า 0.4243 เนี่ย อยู่ตรงไหน VG 0.4243 เนี่ย 4243 อยู่ระหว่าง 46242 กับอะไร อยู่ตรงนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่จับให้อ่ะ นี่ก็ได้ 46 กับ 41392 ใช่ป่ะ แล้ว UG อ่ะ UG อันไหน อันนี้ 0.46242 เขาต้องการ 0.4243 มันข้างล่างอ่ะ 0.41392 UG อ่ะ 2553.1 อันนี้ก็คือ U 2 2557.1 อ่ะ interpolate มา พี่ interpolate ให้ โอ้ย 2556.24 อ่ะ ได้ U 2เรียบร้อย คราวนี้เอา U 1 U 2ไปแทน V ไปแทน V 110 I เท่าไหร่8 delta T ส่วน 1000 M 5 U 2 2556.24 ลบ U 1 939.45 ได้ delta T เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขออกมา 9186 วินาทีนั่นเอง second ตอบ หรืออยากจะตอบเป็นอะไร ชั่วโมงก็หารด้วย 3,600 เข้าไป แล้วแต่ เสร็จแล้วข้อนี้